สวัสดีค่ะ บริษัท ENDUPAK นะคะ คลิปวิดีโอนี้นะคะ ก็จะมาพูดถึงเนื้อพลาสติกเกรด B หรือที่เราเรียกกันว่าเกรดรีไซเคิลนะคะ จุดเริ่มต้นของการใช้พลาสติกรีไซเคิลนะคะ ก็เพื่อหมุนเวียนใช้เพื่อสิ่งแวดล้อมค่ะ ในการใช้เม็ดพลาสติก พี ซี อาร์ นะคะ ก็เป็นอีกหนึ่งเทรนด์ที่ได้รับความสนใจในกลุ่มผู้ใช้งานด้านพลาสติกค่ะ โดยการนำพลาสติกที่ใช้งานแล้วนะคะ มาผ่านกระบวนการรีไซเคิลเป็นเม็ดพลาสติก และขึ้นรูปเป็นสินค้าเพื่อใช้งานโดยตรงค่ะ ซึ่งถ้านำมาเปรียบเทียบกันแล้วนะคะ ในส่วนของเนื้อพลาสติกเกรด A ค่ะ ก็จะมีความใสมากกว่าเนื้อพลาสติกเกรด B ซึ่งมีความขุ่นมากกว่าค่ะ หากลูกค้าท่านใดนะคะ สนใจพลาสติกเกรดรีไซเคิลนะคะ แต่ยังไม่มั่นใจว่าจะสามารถสแกน คิว อาร์ Code หรือยิงบาร์โค้ดผ่านเนื้อพลาสติกสีใสขุ่นแบบนี้ได้ไหมนะคะ คลิปวิดีโอนี้นะคะ เราก็มีการทำตัวอย่างการสแกน คิว อาร์ Code ค่ะ เพื่อสร้างความมั่นใจให้ลูกค้าค่ะว่าสามารถสแกนผ่าน คิว อาร์ Code ผ่านเนื้อพลาสติกสีใสขุ่นหรือเกรดรีไซเคิลได้ค่ะ หากลูกค้ามีความสนใจหรืออยากสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติม สามารถติดต่อได้ช่องทางการติดต่อท้ายคลิปวิดีโอนี้ได้เลยนะคะ